Smart Focus Supported by ตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ
กลับมาอยู่กันต่อช่วงสุดท้าย Smart Focus วันนี้อยู่กับ
ครับ
Hot Pot เดี๋ยวจบรายการเราจะไปทานบุฟเฟ่กัน
ใช่หิวแล้วฮะ <laughs> ครับ
<laughs> นะคะช่วงนี้ต้องถามถึงเป้าหมายนิดนึงนะคะ
เออ
ในช่วง สองสาม ปีนี้ ทางด้าน Hot Pot มองยังไงบ้างคะ
ก็โตไปเรื่อย
<laughs> มันแน่นอนเนาะ
อืม
ๆ ค่ะเพราะว่าจาก สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็
ครับ
ค่ะ
มีอัตราการเติบโตของยอดขายปีนี้สักประมาณยี่สิบ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็ขยายสาขาอย่างต่อเนื่องปี
ค่ะ
ห้าห้า น่าจะสัก ยี่สิบสี่ สาขา ปีที่แล้ว
อ่า
ยี่สิบเจ็ด สาขา
ค่ะ
ปีปีนี้ปีหน้าอะไรก็คงคงตามแผนคล้ายๆเดิมค่ะแต่ปีนี้ก็อาจจะแบบสภาพเศรษฐกิจไม่ค่อยดียังมีภาวะเรื่องของการเมืองเป้า
ค่ะ เออ
อืม
ของการขยายสาขาก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นไปตาม
ครับ
pattern เดิมที่ผ่านมาแต่ก็
ค่ะ
ครับ
ยังคิดว่ายังมีช่องทางในการขยายสาขาต่อเนื่องไปเรื่อยๆใช่ใช่
คือขยายเพิ่มแต่อาจจะชะลอหน่อย อ่า
อืม
ค่ะ
แล้วก็จากที่เรามีสองแบรนด์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีคอนเซปต์ใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคอนเซปต์นะคะ
อืม
ครับ
จากเดิมที่มีต้มก็เป็นต้มปิ้งย่างก็เป็นปิ้งย่างตอนนี้คอนเซปต์ใหม่เนี่ยก็คือต้มและปิ้งย่างอยู่ในร้านเดียวกัน
ครับ อื
ก็คือพอลูกค้าเข้าไปนั่งรับ
ม
อืมอืม
ประทานเนี่ยจะเลือก
ต้มหรือปิ้งก็ได้
ต้ม หรือหรือจะพร้อมปิ้งย่างก็ได้ใช่
มีสอง option
อ่า
สมมติว่าว่าอยากรับประทานปิ้งย่างก็สามร้อยสามสิบเก้าบาทถ้าจะเพิ่มต้มเพิ่มหม้อต้มก็บวกเพิ่มอีกสี่สิบบาท
เนี่ย อืม แยกกันยังไงครับพี่ภาชนะหรือว่าที่โซน
เออนั่งค่ะจะมีเตาอยู่
เตา
อ๋อภาชนะอ๋อ
ทั้งสองทั้งสองเตาค่ะ ถ้าลูกค้าอยากรับประทานอย่างเดียวก็อาจจะ move หม้อสุกี้ออกไปแต่ถ้าลูกค้าอยากรับประทานสองอย่างจ่ายเงินเพิ่มก็
ครับ อาจจะแนวแนวโล
เป็นการเพิ่มทางเลือกในการรับประทาน
โล local ก็ที่เราเรียกหมูกระทะอะไรหรือเปล่าประมาณนั้นป่ะไม่ใช่
เออไม่ไม่ไม่ใช่อะค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
เคยเคยแอบไปทานอยู่แต่ว่าเป็นแบรนด์เมืองนอกที่อยู่เปิดมาเปิดสาขาในบ้านเรานะคะ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้คู่แข่งเยอะมากนะหลายแบรนด์เหลือเกินลักษณะเดียวกันเป็นบุฟเฟ่ด้วยต้มหรือย่างก็ได้ในร้านเดียวกันมองปัญหาเรื่องของคู่แข่งนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ อืม เอ่อคู่แข่งก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วอะนะคะในตลาดร้านอาหารแต่ด้วยที่เราทำธุรกิจมาสิบแปดปีเราก็คิดว่าเราสร้างแบรนด์มาทำกิจกรรมการตลาดอยู่อย่างต่อเนื่องก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยเอ่อเชื่อมั่นในคุณภาพของเราทั้งในแง่ของการให้บริการในแง่ของเอ่อคุณภาพของอาหาร
อืม อ่า ค่ะ อืม
รวมถึงความคุ้มค่าที่เราพยายามให้ลูกค้าอยู่อย่างต่อเนื่อง
อืม ครับ
นะคะมีการปรับเปลี่ยนเมนูอาหารความความง่ายของเมนูของของบุฟเฟ่เนี่ยก็คือ
อืม
ครับ
เมนูอาหารมันจะสามารถปรับเปลี่ยนได้อยู่อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาลูกค้าเข้ามาแล้วก็รู้สึกไม่ซ้ำซากไม่จำเจ
อืม อืม
ค่ะ
อืมค่ะ
น้องแชร์พูดถึงแบรนด์ต่างชาติเมื่อกี้เนี่ยผมเลยนึกถึงเรื่อง เอ อี ซี ฮะพี่นก
ค่ะ ค่ะ
เห็นว่าเราปีหน้าเนี่ยเราจะเข้าเป็นประชาคมอาเซียน เอ อีซี
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
ฮอตพอตเนี่ยวางแผนไว้กับเรื่อง เอ อี ซี อย่างไรบ้าง
อื ร้อยห้าสิบสาขาทั้งหมดเนี่ยเป็นของบริษัททั้งหมดนะคะเราไม่ได้เราไม่มีทำแฟรนไชส์เราไม่ได้มีการเปิดสาขาที่ต่างประเทศ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ประเมินสถานการณ์กับความพร้อมของตัวเราเองแล้วรวมถึงเงินทุนต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
เราคิดว่าเราน่าจะเลือกกลยุทธ์เราเลือกกลยุทธ์ที่เป็นการตั้งรับ
ครับ
มากกว่าเพราะการเปิด เอ อี ซี เนี่ยมันก็คือการที่เราไปหรือเขามา
ครับ
เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะไปเนี่ยเราไม่ให้เขามาดีกว่าหรือให้เขามาเนี่ยอย่างลำบากนิดนึงเพราะว่าการขยายพื้นที่ในห้างสรรพสินค้าเนี่ยทำเลเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญ
อืม ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะให้เปิดสาขาให้ได้เยอะในทำเลที่ดีเพื่อปิดกั้นคู่แข่งที่จะเข้ามาแข่งขันกัน
อืม
อ
ในตลาด
อื
ืม
ภายใน
ม
ครับ
ซึ่งซึ่งเรามองว่าตรงนี้เนี่ยเราใช้เราใช้ศักยภาพน้อยกว่าที่เราจะต้องไปต่างประเทศ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็น่าจะจะทำตรงนี้ให้ให้ดีก่อนในขณะเดียวกันก็ศึกษาความพร้อมความเป็นไปได้
อืม ก็ ก็ไม่ได้ทิ้งก็ไม่ได้ทิ้งโอกาสอ๋อครับอืม
ในการขยายก็ไม่ได้ทิ้งค่ะใช่ใช่
เอ้ยแต่ชอบกลยุทธ์นะคะคือตั้งรับดีกว่า
แต่แผนแผนตอนนี้คือตั้งรับ
คือปิด
เรา
อืม
เลยบล็อก
ชำนาญเราชำนาญอยู่แล้วอะค่ะเราชำนาญ
เออ
ครับ
ตรงนี้อยู่แล้วคิดว่าถ้าเกิดว่าไปต่างประเทศเราต้องมีทีมใหม่ขึ้นมาเราต้องไปศึกษาหา
ค่ะ อ่าใช่ไปศึกษา เขาอีก
ครับ
ข้อมูลเราต้องไปเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคเราต้องไปคุยกับแรงงานซึ่งแรงงานไทยก็คุยกันยังยากอยู่แล้วพอสมควร
ครับ ครับ พี่นกแกเป็นกูรูอยู่แล้วการตลาดก็มีเขาเรียกอะไรนะมีลุกถ้าเราพร้อมเราทุกอย่างเราพร้อมเราลุกได้เราลุก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไปถ้าลุกไม่ได้เรารับนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งที่แกก็แกร่วมนะครับ
ค่ะ อืม อ่า
แล้วทำสามอย่างไม่ได้มีอย่างหนึงคือให้เลิกครับเลิกคือไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าอ่าเจ๊งหรืออะไรบางทีเนี่ยคือการเลิกคือการขายกิจการไป
<laughs> ไม่มีทาง อ่า ค่ะ
อืมค่ะ
บางทีขายในขณะที่กิจการดีเนี่ยก็เป็น
ยังดีใช่
อืม
วิธีที่ดีนะครับก็เป็น
อ่าสร้างกำไร
ใช่ค่ะ
marketing ครับเป็น marketing ครับ
ใช่ค่ะใช่
อ่านี่คือแผนคือรัดกุมอยู่แล้วนะคะที่สำคัญเลยในในเรื่องของคู่แข่งติดใจอยู่นิดนึงในเมื่อแบรนด์เข้ามาเยอะแล้วเราอยู่มานาน
อืม อ๋อ
สิบแปด ปีแต่แน่นอนว่าผู้บริโภคเป็นผู้บริโภคที่ชอบทางเลือกใหม่ๆเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะเราจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยไปกินฮอตพอตเถอะเฮ้ยพวกแกไปกินฮอตพอตพ่อแม่คะไปทานฮอตพอตเถอะทำยังไงให้เขาตัดสินใจที่จะเข้าฮอตพอตแทนที่จะเข้าร้านอื่น
ก็เป็นเรื่องของการทำกิจกรรมส่งเสริมการขาย การทำการตลาดเพื่อประชาสัมพันธ์นะคะ
อืม
เพราะในในเบื้องต้นเนี่ยเรื่องของความหลากหลายคุณภาพอาหารคุณภาพการให้บริการเนี่ยมันคือพื้นฐานที่ร้านอาหารทุกร้าน
ๆอืม อืม
ครับ
ต้องมีอยู่แล้ว ทีนี้เราจะสื่อประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้า
ครับ
อืม
รับทราบได้ยังไง ก็ต้องเป็นเรื่องของการทำกิจกรรมส่งเสริมการขายนะคะ อย่างอย่างที่เล่าแล้วว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบางทีอาจจะมีลูกค้าเดิน
อืม
อืม
ผ่านร้านฮอตพอตเห็นแต่ยังไม่เคยเข้ามารับประทาน แล้วพอเราเริ่มทำส่วนลดวันพุธ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ก็ลูกค้าก็รู้สึกว่าส่วนลดมันก็เป็นสิ่งที่จูงใจเอาลองเข้ามากินหน่อยแล้วกันส่วนลดตั้งเยอะก็เราก็ได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาจากตอนที่เราทำตอนนั้นเราก็จะมีกิจกรรมส่งเสริมการขายอย่างต่อเนื่องมาอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราทำเป็น
อืม ค่ะ อืม
discount promotion ค่อนข้างเยอะเช่นมาสามจ่ายสองมาสี่จ่ายสามอันนี้ก็เป็นการเพิ่มเพิ่มเพิ่มลูกค้า
อืม อื ม แต่เจ้าอื่นเขาก็ทำกันนะคะ
ใช่ก็ก็แข่งกัน
เอ้พี่นกแล้วแล้วเรื่องเรื่องโฆษณาประชาสัมพันธ์
ก็ก็แข่งกัน
อ่า
เรื่องการตลาดอะไรพวกเนี้ยมีช่องทางการประชาสัมพันธ์ช่องทางไหนบ้างนะ
ค่ะจากเดิมทำธุรกิจที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นช่องทางก็จะมีที่คนเขาชอบพูดกัน
ครับ
below the line ก็คือทำกิจกรรมหน้าร้าน
ครับ
อืม
กิจกรรมเรียกลูกค้าหน้าร้านทำอะไรต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็จะมีรายการ
ครับ ครับ
ที วี ซี
อืม
จะมีพวก ทีวี
อืม
ซี ไปเป็นสปอนเซอร์รายการต่างๆมียิงสปอตโฆษณาอะไรต่างๆก็จะลูกค้า
อืม
อืม
รู้จักเยอะขึ้นแต่พอมาช่วงนี้แล้วเนี่ยอย่างที่ของเราเองเนี่ยเรา shift เปลี่ยนเปลี่ยนไป
อืม
ช่องทางเพิ่มช่องทางในแง่ของการสื่อสารกับผู้บริโภคเพิ่มมากขึ้นก็คือเรื่องของออนไลน์เรื่องของการ
อ
อืม
ตลาดออนืไลน์ซึ่งเรามองว่ามันเป็นเทรนด์ใหม่ที่ที่ที่มาค่อนข้างดีนะคะพอมี
ม อืม
สามจี แล้วเนี่ยคนมาใช้สมาร์ทโฟนเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มคนทำงานใช้สมาร์ทโฟน
อืม
ลักษณะของการ รับข้อมูลเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปจากสมัยก่อนดูทีวีเดี๋ยวนี้ไม่ต้องดูทีวีแล้วดูทางอินเทอร์เน็ต
อืม
ใช่
ก็ได้ดูทางสมาร์ทโฟนก็ได้ดูสื่อสารกันทาง
ผ่าน Facebook อ่า
Facebook โน่นนี่นั่นจิปาถะนะคะซึ่งกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราอยู่แล้ว
อืม อืม
อืม
เราก็เลยปรับเปลี่ยนช่องทางอย่างปลายปีที่แล้วเนี่ยเราเริ่มเริ่มทำลายสติกเกอร์
ครับ
อ่า
ครับ มีฮะมีฮะ
ได้โหลดไหมคะ
ไม่ได้โหลดยอมรับ
มีฮะ ไม่เหลือฮะไม่เหลือ
ยังไม่ได้โหลด
เราก็ได้ลายสติกเกอร์เราก็เริ่มทำลายสติกเกอร์
อ่า อ่าอ่า
ครับ
มานะคะก็มีลูกค้าเข้าไปโหลดประมาณสักห้า ห้าล้านกว่าคน
อ่า
ก็เป็นการเพิ่มฐานลูกค้าอย่างน้อยเนี่ยก็ให้ลูกค้าจะได้รู้จักเราเพิ่มมากขึ้น
อืม ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ย ส่วนที่เราทำตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการปรับลุคของแบรนด์เราอย่างสมัยก่อน
อ่า
อืม
สาขาเราเปิดมาต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะคนก็อาจจะมองแบรนด์เป็นแบรนด์ค่อนข้างจะต่างจังหวัดนิดนึง
ครับ
อย่างอย่างสมัยก่อนเนี่ยมีคนเคยมาสัมภาษณ์ลงหนังสือพาด
ครับ
headline เลยค่ะหอบแบรนด์เข้ากรุง เราก็รู้สึกเหมือนแบรนด์เราต่างจังหวัดมากนะคะพอเราเริ่มมาทำออนไลน์ทำโซเชียลเพิ่มมากขึ้นเราก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นการปรับลุคให้เราดู
<laughs> อืม
อ่า
ทันสมัยเพิ่มมาก
ดู
อ่า
ขึ้น
ดูเขาเรียกเขาเรียกนะอินเตอร์นิดหนึ่ง
ดูอินเตอร์เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำออนไลน์เนี่ยก็ไม่สูงมากเมื่อเทียบกับ
ครับ ครับ อืม โฆษณาทีวี
โฆษณาทีวีหรือ
ครับ
อืม
เหมือนการโฆษณาดั้งเดิมสมัยก่อนทั่วๆไปอะนะคะ
ครับ อืม
อืมค่ะ
แต่แต่อีกเจ้าหนึ่งที่เป็นเจ้าหลักเนี่ยเขา เขาทำการตลาดแบบนี้รู้สึกเขาจะทุ่มทุนเยอะมากเนี่ย อ่ากับฮอตพอตเนี่ยมีผลไหมฮะ มีผลไหม
ก็ก็มีผลนะคะก็มีผล
ครับ
อืม
เพราะว่าทำให้แบรนด์ของเขาเนี่ย
ใช่
อืม
คือเขาเรียกว่าติดเนาะติดแล้วก็ คือแต่ว่าเขาก็ต้องยอมรับเขาทุ่มทุนเรื่องเรื่องโฆษณาทางนี้เยอะกว่าหรือเปล่าฮะ
อืม
ใช่ก็ก็
ใช่ไหม
อืม
เยอะกว่า
ค่ะอันนี้ก็เป็นไปตามเกม
อืม อืม
ค่ะ
เกมทางการตลาด
แต่อีกหน่อยอีกหน่อยไม่กลัวแล้วเพราะว่าเข้าตลาดแล้วอีกหน่อยฮอตพอตทำอะไรก็ได้ แข็งแรงแน่นอน
<laughs> นี
อ๋อ่
นะคะเราถามถึงเป้า
ค่ะ
สองสาม ปี สองสาม ปีใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
พอจะทราบแล้วก็คือเติบโตทางรายได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง
ครับ อืม
อนาคตล่ะคะมองเป้าไปยังไงบ้างคะในความรู้สึกว่าถ้าหากว่าฮอตพอตจะสำเร็จรูปแบบของฮอตพอตจะต้องเป็นยังไง
เอ่อเราก็ตั้งเป้าสัก สองสาม ปีเนี่ยนะคะ เราน่าจะมีสัก สองร้อย สองร้อย กว่าสาขา
อืม
สองร้อยถึงสามร้อย สาขา
ค่ะ
อืม
นะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มถึงจุดอิ่มตัวแล้วว่ามันจะอาจจะไม่มีพื้นที่ขยายแล้วนะคะ
อืม
ครับ
สองสามร้อย สาขามาได้ยังไงเนี่ยก็คืออย่างที่บอกแล้วว่า
อืม
สองสาม ปีที่ผ่านมาเราขยายได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าสาขา
ค่ะ
ต่อต่อปีนะคะ แล้วในตัวห้างเองเนี่ยเขาก็ยังมีแผนในการขยายห้างไปเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสักปีช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ห้างจะขยายไปตามหัวเมืองต่างๆ เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
มันก็ยังมีตลาดยังมีช่องทางให้เราสามารถขยายธุรกิจต่อเนื่องไปได้
อืม
ค่ะ
นะคะซึ่งซึ่งอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของเราขยายเอง
ครับ
เราก็ยังมีความเป็นไปได้ในเรื่องของการขยาย
ค่ะ
อาจจะดูแบรนด์อื่นๆเข้ามาเพิ่มเติม
อืม
ค่ะ
อืมค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยคุยกับพี่นกมาพอสมควรเนี่ยเห็นภาพของ Hot Pot เนี่ยมีแต่ win นะครับยังไม่เห็นเขาเรียกอะไรนะยังเห็นภาพที่แบบว่าอ่าแย่แล้วอะไรอย่างนี้เลยจริงๆแล้ว Hot Pot มีประสบอ่าวิกฤตเรื่องปัญหาอะไรพวกนี้บ้างไหมฮะในการบริหารในการจัดการ
เออก็มีนะคะ ก็มีอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปีที่แล้วสักสามไตรมาสแรกเนี่ยเรา
ครับ
อ
ครับ
ก็รู้สึกร่าเริงยอดขาย
า
ครับ
มาด้วยดี พอเริ่มไตรมาสที่สี่ก็เริ่มมีภาวะทางการเมืองเข้ามาภาวะกำลังซื้อถดถอยอะไรก็
อืม
มีผลกระทบกับเราด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ
ซึ่งก็ลากยาวมาจนถึงไตรมาสไตรมาสนี้
อืมแล้วอยู่ยังไงแก้ปัญหายังไงครับ
ก็เป็นเรื่องของการทำกิจกรรมส่งเสริมการขายนะคะ อย่างที่บอกว่าพยายามช่วงชิงลูกค้ากันเพิ่ม
อืม อืม
อืม
ความถี่ในการมาใช้บริการของลูกค้าให้มากขึ้น
มีแต่ปัจจัยภายนอกอย่างเดียวภายในไม่มี
ภายในไม่ไม่มีเท่าไหร่อะค่ะ ก็เป็นเรื่องของการควบคุมค่าใช้จ่ายต่างๆ
ครับ อ
ให้ให้มีปืระสิทธิภาพ
ม ครับ
ดีดีอยู่แล้วให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
อืม
ค่ะ
เนี่ยเลยต้องถามเคล็ดลับเพราะว่าอ่ามีแต่ปัญหาคือปัจจัยภายนอกภายในเนี่ยไม่มีปัญหาเลยอยากจะถามเขาเรียกเคล็ดลับของของพี่นกเนี่ยอ่าทำอย่างไรฮอตพอตถึงประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้
อืม
ก
เคล็ดลับ
็ เคล็ดลับเหรอคะ ก็เป็นคงเป็นเรื่องของการปรับตัวนะคะ อย่างที่
ครับ
เล่าประวัติให้ฟังมาแล้วเนี่ย
อืม
ครับ
ถ้าณปี สี่แปด เราไม่ได้
ครับ
มองว่าเฮ้ยธุรกิจเราถ้าเป็นไปในแบบรูปแบบเดิมเนี่ยเราคงโตได้ยากหรือแม้กระทั่ง maintain เราทำได้ยากเนี่ยถ้าเราไม่ปรับตัววันนั้นก็คงไม่มีฮอตพอตวันนี้
ครับ ครับ ครับ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ให้เครดิตกับทางผู้บริหาร
อืม
ซึ่งมองมีวิสัยทัศน์มองว่าเราควรจะไปยังไงมีช่องทางให้เราสามารถเติบโตยังไงได้กับเรื่องของการ
อืม อืมครับ
อืม
ปรับตัวแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยมันเรื่องของการปรับตัวที่ต้องทำอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ สมัยก่อนร้านอาหารอาจจะไม่ค่อยต้องมีการปรับปรุงอะไรมาก
อืม อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยจะต้องปรับกันทุกปี ปีทุกสองปีเพื่อให้ร้านเราดู fresh ดูทันสมัยมีอะไร
อืม
อืม
ใหม่ๆให้กับลูกค้าอยู่อย่างตลอดเวลา
เคล็ด
อืม
เพราะฉะ
ลับก็คือการตื่นตัว
นั้นตื่นตัว
แล้วก็ดูเขาเรียกดูสถานสถานการณ์ตลอดเนาะอืม
ใช่ศึกษาสภาวะแวดล้อมใช่แล้วก็แบบต้องต้องมุ่งมั่นต้องตั้งใจอะค่ะเพราะว่าณปัจจุบันการแข่งขันอะไรก็ค่อนค่อนข้างสูง
ค่ะ
ครับ
เราก็ต้องมุ่งมั่น
ตอนนี้มีลูกค้าถ้าเมืองไทยหกสิบล้านคนโดยเฉลี่ยครับพอเป็น เอ อี ซี แล้วเนี่ยมาอีกเป็นหกร้อยล้านคน
ค่ะ
ฮอตพอตนี่เขาเรียกเตรียมตัวไว้
ก็เต็มตัว
สองร้อยสาม สามร้อยสาขาคิดว่าจะถึงห้าร้อยไหมครับพี่
โอ้โหคงคงจะยากนะคะเรียนตามตรงว่าคงจะยากเพราะว่า
ครับ
เราเนี่ยธุรกิจเราต้องอยู่กับห้างสรรพสินค้าเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะเติบโตได้เยอะขนาดนั้นเราต้องอาศัยห้าง
ครับ ครับ
อืม
สรรพสินค้าอาจจะเป็นเป็นข้อจำกัดนิดนึง
มีพี่นกมีไอเดียอย่างนี้ไหมบางทีเขาเรียกว่าเราเขาเรียกเราไปเช่าพื้นที่ในห้างในพวกเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้แมคโดนัลด์ก็ไปหาซื้อที่ที่จะทำเป็นเป็นร้านของเขาเอง
ค่ะ
ตามเขาเรียกอะไรนะใกล้ๆปั๊มน้ำมันอะไรพวกเนี้ย
ปั๊มน้ำมัน ค่ะ
มีไอเดียไหมหรือ คิดเคยคิดหรือว่าเคยสังเกตไหมครับว่าตอนนี้แมคโดนัลด์เขาเขาแยกออกมาจากห้างแล้ว
ค่ะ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 สังเกตแต่อย่างที่เรียนแล้วว่านะคะว่าตัวอาหารของเราเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันเหมือนเวลาลูกค้าจะนึกถึงร้านสุกี้หรือจะไปกินอาหารประเภทนี้จะนึกถึงห้าง
อ
ครับ
จะนึกถึงห้างก่อนจะต้องไปห้าง
ืม
ครับ
สรรพสินค้าเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าร้านประเภทแบบของเราอย่างเงี้ยนะคะจะอยู่ในห้างแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ เนาะ
จะไม่ค่อยมี stand alone หรือถ้ามี
อืม
stand alone เนี่ย
อืม
เอ่อเราเราได้ข้อมูลจากอย่างที่อย่างที่เราทำมาอย่างที่บอกนะคะว่าเรามี
อืม
เนาะ
อยู่ในห้างสรรพสินค้าซึ่งเรามีทั้งห้างใหญ่ทั้งห้างที่เป็น community mall
ครับ
ห้างใหญ่จะมี traffic ของลูกค้าเกือบจะตลอดทั้งวันแต่ถ้าห้างที่เป็น
ครับ
community mall เนี่ย traffic จะมีแค่
ไซส์มันก็เล็กลงอืม
กลางวันกับเย็น
อืม
ครับ
ทีนี้ถ้าไป stand alone อีกเนี่ยจะ
อืม
traffic ค่อนข้างน้อยอะค่ะคิดว่า
อืม
ครับ
ไม่น่าจะคุ้มกับกับการลงทุน
อืม
ค่ะ
ค่ะอืมนี่ก็ชัดเจนเลยนะคะในเรื่องของเป้าหมายแล้วก็แผนรวมทั้งกลยุทธ์ด้วย
ครับ ครับ
Key Success ก็น่าจะเป็นเรื่องของการปรับตัวการ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตื่นตัวเท่าทันสถานการณ์ตลอดเวลา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็บริหารจัดการให้เกิดคุณภาพสูงสุด
ค่ะ
ใช่
นะคะปรัชญาล่ะคะในการทำงานสำหรับตัวพี่นกเองมองยังไงบ้างตั้งแต่เริ่มต้น สิบแปด ปีก่อนจนกระทั่งวันนี้
ก็เป็นคนชอบเรียนรู้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้อะค่ะไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าคนอื่น
อืม อืม
อืม
ทำได้เราก็ต้องทำได้
อืม
อาจจะทำได้ดีไม่ดีเท่าเขาไม่รู้แต่จะจะ
อืม
โฟกัสมีเรื่องอะไรใหม่ๆเข้ามาอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเป็นท้าทายเป็นเรื่องที่ท้าทายมีปัญหาเข้ามาเราจะไม่รู้สึกท้อถอยเราจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องท้าทายที่เราต้องแก้ให้ได้แล้ว
อืม
ค่ะ
ถ้ายิ่งปัญหาใหญ่แล้วเราแก้ได้เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขเรามีความภูมิใจว่าเราเราเก่ง
ค่ะ
<laughs> ระหว่างนั้นเราก็ศึกษาหาข้อมูลอะไรไปเรื่อยๆเพื่อเพื่อนำมาปรับปรุงปรับใช้ในการแก้ปัญหาค่ะ
อืม ฟังฟังพี่นกพูดแล้วขนลุกเลยเพราะว่าเพราะว่า
<laughs> แอร์เย็นไปเหรอคะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วคล้ายๆผมผมก็มีความเชื่อส่วนตัวของผมก็
อ่า
ค่ะ
คือว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้ผมคิดว่าถ้าเราทำทำได้หมดนะครับ
อืม
ใช่ใช่
อืม
ถูกไหมฮะนี่แกก็บอกเออเพราะว่าถ้าเกิดเราคิดว่าทำไม่ได้ปุ๊บทุกอย่างปิดหมดเลยปิดหมดเลย
ใช่ มันจะจบเลยอะค่ะใช่
อืม
อืม
ใช่
ค่ะ
ก็ต้องฝาก <laughs> เขาเรียกนะผู้ประกอบการเนาะบางทีก็เรียกว่ากำลังช่วงนี้ประสบปัญหาเนี่ยก็ฝากให้กำลังใจนะครับว่า
ค่ะ อืม
ค่ะ
จริงๆแล้วเราต้องรู้จักตัวเราเองก่อนนะครับแล้วก็ต้องมีความเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้
อืม อืมอันนี้เห็นด้วยเลยนะคะสุดท้ายนี้อยากให้พี่อาคมได้พูดถึงฮอตพอตบ้างนะคะ
ครับอืม ครับ
จากเดิมก่อนสัมภาษณ์เรารู้จักมาในระดับหนึ่งแต่
ครับ
ณนาทีนี้เรารู้จักฮอตพอตมากขึ้นแล้วสำหรับพี่อาคมมองฮอตพอตยังไงบ้างคะ
ครับ ก็จริงๆส่วนตัวนะฮะก็คือผ่านหูผ่านตาแต่ถามว่าได้ได้ไปนั่งทานไหมยังนะยังไม่ไม่เคยเข้าไปใช้บริการเลยต้องต้องเรียนตรงๆเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าเพราะผมเองนิสัยส่วนตัวก็คืออย่างที่บอกก็คือ
ไม่ชอบต่อคิว
ใช่อะไรที่ทานง่ายทานเร็วก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังจากนี้ไปคงเขาเรียกว่าคงได้อา
ค่ะ
อาจจะต้องขอ <laughs> เลยนะเพราะว่าเวลาไปนั่งทานแล้วคงจะนึกถึงพี่นกอะไรเงี้ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
ชัดเลยนะคะ
ชัดเลย
ค่ะค่ะ
ทุกคำที่คุณใส่เข้าปากนึกถึงคำพูดของพี่นกว่านั่นคือคุณภาพจริงๆจากการบริหารงานมายาวนาน
อืมได้ ครับ ใช่
สิบแปด ปีและต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการบริหารงานที่มีคุณภาพต่อไปกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนด้วยบนหน้าจอวันนี้ด้วย
ครับ ครับ ใช่
ขอบพระคุณพี่นกมากๆเลย
ครับ
ค่ะ
นะคะ ที่เยี่ยมเยียนรายการ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามดูย้อนหลังได้นะคะ คุณผู้ชมผ่านทาง YouTube ค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มด้วย เราสามคนตรงนี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้อะค่ะไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้อาจจะทำได้ดีไม่ดีเท่าเขาไม่รู้อะไรมีปัญหาเข้ามาเราจะไม่รู้สึกท้อถอยเราจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องท้าทายที่เราต้องแก้ให้ได้แล้วถ้ายิ่งปัญหาใหญ่แล้วเราแก้ได้เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขเรามีความภูมิใจว่าเราเราเก่ง
ค่ะ